สวัสดีครับน้าน้อยสวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ โอ้ยมื้อนี้มาเลี้ยงงัวค่ะ
บุกมาเอาอยู่วัดพี่ล่ะครับ
<laughs>
ผมหมองคนเลี้ยงงัวจันก็บ่ได้กันเนาะ
ค่ะ ค่ะ
อ่ะอิหยังก็ผู้ใดก็ตาย
ห่วยฝันว่านี่ละมาเลี้ยงงัวอยู่วัดนี่ละจ้ะมาเลี้ยงบัดตานี่ไปกลางคืนมาก็มาฝัน ฝันเห็นผู้หญิง ผู้หญิงใส่สูทขาว เพิ่นนำไปเพิ่นก็เลยว่าห่วย อันข่อยเลยว่าผู้หญิงนี่มันก็ต้องศูนย์อยู่แล้วก็เลยว่า04บ่04บัดนี้เพิ่นก็น้องพงก็เลยว่า อันผู้หญิงคนนั้นแล่นย่างไปหาวันซะย่างไปหาก็เลยว่าห้วยบักลาอันอย่าย่างไปหาเพิ่นเพิ่นก็เลยจับแขนเพิ่นก็ซี้ข่อยเลยว่าเด็กน้อยนี่จังหนึ่งบ่ข่อยว่า ก็เลยว่า041ค่ะ
041
ค่ะเด็กน้อยนี่น้ำหนึ่งจังได๋ก็หนึ่ง
ฝันเกี่ยวกับว่ามียิ่งมียิ่งนำไปหาหอดเฮือน
ค่ะ ค่ะ
หลังจากที่เฮามาเลี้ยงงัวอีหลี
มาเลี้ยงงัวอีดี
มาเลี้ยงงัวอยู่วัดอีหลีบัดนี้กลับไปตกยามมื้อคืนนี่ฝัน
ค่ะ ก็ฝันว่ามีผู้หญิงไปหา
ไปหาแต่ว่าเจ้าเพิ่นใส่ชุดขาวบ่
ค่ะ เพิ่นใส่ชุดขาว
คนอายุหลายบ่
คนวัยกลางคนเนี่ย
วัยกลางคน
จ้าผู้ดีน้องบัดนี้เพิ่นย่างไปบัดน้องพงนั่นก็แล่นไปหาแล่นไปหาเพิ่นนั่นแล่นไปกอดเพิ่นน่ะ
อ๋อ
ข้อยก็เลยว่าเด็กน้อยน่ะจังได๋มันก็เป็นหนึ่งคักๆ041บ่
พอมีหญิงกับน้ำสีเนาะ
ค่ะ ผู้หญิงก็น้ำสี่
ศูนย์มาแต่ไสบัดนี้
ศูนย์น่ะห่วยผู้หญิงตายเนาะผี
อ๋อเพราะว่าน้าน้อยว่าจังไดก็บ่แม่นคนจังไดก็ต้องเป็นผี
<laughs> ค่ะ จังได๋ก็เป็นผีคักๆเพราะว่า
เพราะ ว่าเฮาบ่แม่นคนที่เฮารู้จัก
ค่ะ
ที่ว่าเคยเห็นกันอยู่ในหมู่บ้านนี่บ่แม่น
ค่ะ กับสองตัวนั่นน้องพงเพิ่นเขียนใส่มือ02ค่ะ
เขียนใส่มือ
แม่น
ในความฝันนั่นบ่
แม่น
เห็นขึ้นบอกง่ายๆคือเห็นขึ้นมือน้องพง 02
ค่ะ เห็นในลางเทื่อเพิ่นก็เขียนใส่มือใส่ตูเพิ่นเองนี่แหละเป็น02ค่ะข่อยเลยว่าจังได๋ก็02สองตัวน่ะ
แต่ว่า3ตัวนี่ให้เป็น041
ค่ะ
เพราะน้องพงแล่นไปกอดคุณยายเป็นบ่แม่นคุณยายเนาะสิว่าคุณยายก็บ่แม่นเนาะคนกลางคนเนาะ
สิแม่นคุณยายก็บ่แม่นวัยกลางคนนี่ล่ะ
แต่ว่าเราหั่นนุ่งขาวห่มขาว
แม่นเพิ่นย่างไปแต่วัดนี่ล่ะเพิ่นว่าอั่นโอ้ยจะมาเลี้ยงงัวบ่จ้าข่อยเลยว่ามาเลี้ยงงัวข่อยว่าเพิ่นก็ย่างเข้าไปบัดนี้น้องพงษ์น่ะก็แล่นมากอดเพิ่นแล่นมากอดอันเมซี่คนนั้นน่ะบ่แม่นเมซี่หรอกเพิ่นนุ่งขาวก็เลยเอิ้นว่าเมซี่ค่ะเพิ่นก็เลยแล่นมากอดข่อยเลยว่าผีน่ะมันต้องศูนย์แม่นบ่ล่ะ
ไปขาย คนตายเป็นศูนย์
แม่น
แต่ว่ามียิ่งนี่น้ำซี
ค่ะ
น้องพงไปกอด
ค่ะ
ก็เลยตีให้เป็น041โอ้ 01 041เออ 041ถูกแล้ว
แม่น ค่ะ
<laughs>
<laughs>
<coughs> ย่านมันผิดคำอันน้าน้อยบอกแต่ที่แรกนะครับผม
ค่ะ บัดนี้
แล้วเพิ่นบอก041เนาะ
สองโตนั่น02
02นี่เห็นอยู่มือน้องพง
ค่ะ แม่น
เพิ่นเขียนใส่
ค่ะ
อืม
ลางเทื่อเพิ่นก็เขียนเองเพิ่น
ตอนน้าน้อยมาเลี้ยงงัวนั่น มันอยู่แถวกำแพงมันมีเขาเจ้าเอาอัฐิลงไปใส่ไว้คือบ้านผมบ่ มีคือกันบ่อยู่กำแพงมีคือกันบ่
มีเบิดมี มี
บ่แม่นไปร้อยบ่นำเพิ่นว่าจัก
<laughs> บ่ลางเทื่อก็มาเลี้ยงงัวก็จมอยู่ ว่าอันพ่อใหญ่แม่ใหญ่เอ้ยให้ลูกหลานขอเลี้ยงงัวเลี้ยงควายนี่เด้ออย่าตื่นอย่าถ่วงเด้อว่า
อ๋อ
แม่นลางเทื่อก็เว้าอยู่หั่นน่ะ
อ๋อแล้วเฮาก็เว้าไป
จ้าลางเทื่อก็เว้าบัดนี้เพิ่นก็เลยนำไปกลางคืนมา <laughs> ค่ะ
อืม041ครับผมท่านผู้ชม
ค่ะ
041ตัวเลขของงวดวันที่16 กันยายน2568เนาะครับผมมื้อนี้มาถ่ายอยู่หน้าโบสถ์ครับผม
ค่ะ ค่ะ
หน้าโบสถ์แต่ว่าเพิ่นบ่ได้แล้วดอกเนาะ อันก็บ่ว่ากันครับผมเพราะว่าน้าน้อยเพิ่นมาเลี้ยงงัวอยู่วัดครับผมก็นำมาพี่ก็จักสิไปนั่งถ่ายไสสักพุ่นก็บ่มีหมอง มันฝนตกเขาก็เศร้าเด้ครับผมท่านผู้ชมพอเที่ยงมานี่ ฝนตกเขาก็เศร้าเนาะน้อยเนาะฝนตกแห้งเนาะนึงหั่นเนาะโอ้ย
ค่ะ ค่ะ แต่ว่าอันเด็กอันท้าวเพชรสุวรรณนั้นมือก็มาเลี้ยงงัวมือสองนั้น มันไหมไปเครื่องหนึ่งเห็นอยู่880 80นี่ล่ะ80ซื่อๆนี่ล่ะ
เห็นสองตัว
ค่ะเห็นสองโต 80 จักมัน
เอาไปหยังคือบ่ถ่าเบิ่งมันเบิด หรือว่ามันดับ
ไหมบ่เบิดมันดับแต่มันไหมบ่เบิดยังอยู่เครื่องหนึ่ง
โอ้โอ้
มาตานนี่มีคนในบ้านมาเบิ่ง ผับบ่เห็นเลยบัดนี้
เห็นแต่น้อย80 แต่คนอื่นมาเบิ่งนั่นบ่เห็น
แม่น บ่เห็นแต่ว่าหากบ่ทันได้รูปไรอันนั้นอันเป็นตุเพิ่นปักไว้น่ะ
มัน ยังเห็นอยู่
ยังเห็นอยู่แต่ว่าบ่เห็นตัวเลข จะว่าอย่าลืมเด้อ FC ทั้งหลายก็ดืมแปะ
สำคัญอยู่ได้เนาะ
ค่ะ
งวดนั้นตอนเพิ่นบวงสรวงอีหยังก็เพิ่นทำพิธีอีหยังก็
บวงสรวงนี่ละนั่น
บวงสรวงท้าวเวสสุวรรณบ่
แม่น
เพิ่นจุดได้แต่ใดก็ตอนนั้น ได้ยินว่าถือ3ตัวพุ่นเด้
จ้า
จำตัวเลขได้บ่ พอเที่ยงจำได้อยู่ได้นี่
โอ้ยบ่เห็น <laughs> จำบ่ได้มันหลายอย่าง
พอเที่ยงจำได้อยู่น้องฝนเว้าสู่ฟัง
ค่ะ
246ครับผมตอนนั้น
ค่ะ ก็มาเลี้ยงงัวอยู่นี่แหละเพิ่นอันนั้นอยู่นี่แต่ว่าเขาบ่ได้มาเลี้ยงอยู่นำหลังวัด
246หลังจากนั้นมาก็เป็น663
ค่ะ
แต่งวดที่ผ่านมาได้888โอ้ยบ่เที่ยงก็ว่าอยู่คันตองมันก็สิตองแต่88เท่านั้นว่าซั่นเนาะแต่ว่ามันก็บ่เข้าครับผมงวดที่ผ่านมาแต่งวดนี้นะน้อยว่าเห็นเพิ่นจุดไว้
เห็นอันไหนเครื่องหนึง เห็นเครื่องหนึ่ง ค่ะ
08
08เต็มๆเลยเครื่องหนึ่ง
เอา
ค่ะ
จะให้ไปนำเนาะครับผมท่านผู้ชมเนาะก็เขียน8008ก็บ่เป็นหยังเนาะครับผมเนาะ
แม่น <laughs> ค่ะ
บางเทื่อแอดมินเฮาก็อาจจะเขียนผิดบอก08ก็ไปเขียน80หรือว่า น้อยๆบอก80บ่ที่แรก แต่ว่าเขาเป็นหยังเนาะครับมันก็ตัวเลขกลับกันเนาะครับผมเนาะบางครั้งอาจจะลืมมั่งมันก็เรื่องธรรมดาครับผมมันก็เป็น 8008ละ
ค่ะ อืมแม่นต้องซื้อกลับ
ไปแล้วก็ต้องกลับมานำเนาะน้อยๆเนาะขึ้นบนลงล่างเนาะ
ค่ะ <laughs>
บอก 08 ซื้อแต่ 08 บ่ซื้อ 80 ออกมา 80 จังเด้
แม่น
บอกแต่ 80 ซื้อแต่ 80 ออก 08 เสียดายเด้ครับผมท่านผู้ชม เลขมันถืกแล้วซื้อบ่ได้เงินนี่โอ้เสียดายแฮงได้เสียใจเด้เนาะน้าน้อยเนาะ
โอ้เสียดายเลย แม่น
ยกกับพี่น้องเบิ่งแน่ครับผม นี่เด้อน้าน้อย โอ้นี่เด้อ
<laughs>
นี่เด้อครับผมท่านผู้ชมตัวเลขของน้าน้อย ประจำของงวดวันที่ 16 เนาะครับผมเนาะ
ค่ะ
041 เพราะว่าเพิ่นฝันว่าได้มาเลี้ยงงัวแต่ว่าความเป็นจริงเพิ่นบ่ได้ฝันแต่ความเป็นจริงนั่นเพิ่นมาเลี้ยงอีหลีครับผมมาเลี้ยงงัวอยู่บริเวณวัด
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แล้วเพิ่นก็จ่มไปเนาะจังซั่นจังซี่จังซี่จังซั่นก็สิว่าโอ้ยทุกข์ยากหลายก็สิไป
ค่ะ ค่ะค่ะ
ให้โชคให้ลาภแหน่เด
เว้าเบิดคู่แนวนะ
้อปู่ย่าตายายพ่อแม่เอ๋ยผู้บุญอยู่นำจังซี่เพิ่นเป็นวิญญาณนะครับผมท่านผู้ชมเนาะ
ค่ะ ค่ะ
ผู้เพิ่นสื่อสารผู้เพิ่นเห็นนั่นหูแก้วตาทิพย์ปรากฏว่ากลับเมื่อครับผม
ค่ะ
มานอนคืนฝันว่ามีแม่ญิง นุ่งขาวห่มขาวครับผมย่างเข้าไปหาอยู่เฮือน
ค่ะ
แต่ว่าสิว่าผู้เฒ่าก็บ่แม่น
ค่ะเห็นบ่เห็นบ่
คนกลางคน แต่ว่าแปลกเป็นหยังลูกพญานาคจึงแล่นไปกอดเพิ่นครับผมไผลูกพญานาคนี่เด้ครับผมนี่
ค่ะ เอาสี่เบิ่งสี่เบิ่งออกตัวไหนสี่เบิ่งนี่
<laughs> นี่เด้ครับลูกพญานาค
สี่เบิ่ง น้องพงสี่เบิ่งมันสิออกตัวไหน
น้องพงเนาะน้องพงลูกพญานาคครับไปแล่นไปกอดเพิ่น
ค่ะ เอาสี่เบิ่งมันสิออกตัวไหน
น้าน้อยแล้วว่าตีให้เป็น 041น้องพงก็เป็นเด็กน้อยก็ตีเป็น1แม่ญิงนั่นก็คือ4แต่ว่าเพิ่นว่าจังได๋ก็เป็นคนเสียชีวิตแล้วแน่นอน เป็นผีแน่นอน
ค่ะ
ก็เลยตีเป็น0เนาะก็เลย041 02อยู่แขนน้องพงครับผม8008นี่เห็น YouTube ที่เพิ่นเคยจุดขอกับท้าวเวสสุวรรณนี่แหละครับผมพอเที่ยงก็เลยเขียนลงให้นำไผมักคอยพิจารณาเบิ่งเนาะครับผมเนาะมักแต่041กับ02ก็แต่ซ้ำนั่นครับผมถ้ามัก8008นำก็8008นำแต่ว่าบ่ว่าท่านจะซื้อตัวใดก็สร้าง041
ค่ะ ค่ะ
02 80ก็สร้างขอให้ถูก2ตัว3ตัวจังๆเนาะครับผมเนาะคลิปนี้พอเที่ยงขอตัวลาไปก่อนน้องพุ่มเลยกวนแล้วครับผมขอตัวลาไปก่อนแต่ว่าก่อนจากกันคือเก่าครับผมท่านผู้ชมพอเที่ยงเอาของดีมาฝากพี่ตอนน้องเป็นของซอยขายซอยขายสีผึ้งน้องช้างผู้ใดได้ไปแล้วขายของดีดีครับผมผู้ใดได้ไปซอยขายซอยขายไปฟังรายละเอียดจากปากปูเลยขอบคุณหลายๆครับน้อยขอบคุณหลายๆครับ
ครับครับสวัสดีครับ ค่ะ
เป็นอะไรน้องพงเป็นอะไร จังซี่ล่ะครับผมคันบ่ได้เรียนขี้ดิน
เพิ่นมักขี้ดิน
เพิ่นมักขี้ดินครับผมเพิ่นบ่ได้มักปูน
นะ
สีเผิงน้องสร้างพุทธคุณในด้านเมตตามหาเสน่ห์เมตตามหานิยม ค้าขายเรียกเงินเรียกทรัพย์หรือว่าโชคลาภตลับสีขาวจะเป็นตลับสีเผิงน้องสร้างเมื่อวานนี้พอเที่ยงเดินทางไปหาปู่ปู่ให้ตะกรุดมาในตะกรุดนี้จะเป็นเครือเขาหลง เครือเขาหลงดีแนวใดไผมีติดตนติดตัวไว้จะเกิดบารมี มียิ่งเห็นมียิ่งหัก ผู้ชายเห็นผู้ชายหลง หรือว่าเอาไปซอยค้าซอยขาย เคยมี FC เพิ่นบูชาไปแล้วเพิ่นโทรมาบอกพอเที่ยง แต่ก่อนเบิ่งแต่เขาเจ้าขายพอเที่ยงเอ้ยว่าซั่นพอได้ไปแล้ว ขายของดิบขายของดีขึ้นท่านตาเห็น เอาเนาะครับผมเนาะท่านใดจะเอาไปซอยค้าซอยขาย เดี๋ยวไปฟังรายละเอียดชัดๆ จากปากปู่ได้เลยครับผม
วัตถุมงคลที่นี่สิว่าน้องช้างเลยมีความคิดคุณคุยกับหลวงปู่ขี้หอมหลวงปู่สมเด็จรุ่นหลวงปู่ดูหลวงปู่บุญว่าลูกขออนุญาตเฮ็ดน้องช้างได้บ่เพื่อให้ลูกศิษย์ญาติโยมที่นำไปสักการะบูชาหรือนำไปจิตหานที่บ้านที่เฮือนไปบ้านที่เฮือนก็ในรถก็ดีที่เป็นสีมงคลทำมาค้าขายก็บ่ได้ตกต่ำมีแต่สิ่งที่เพิ่มพูนขึ้นคือน้องช้าง
ครับ
สมัยก่อนเฮาบ่เข้าใจว่าช้างมีคุณคนบ่เข้าใจสิไปเชื่อแต่ว่าน้องแมว
ครับ
น้องแมวก็ดีเขาเองของเขาในตัวของเขาเอง
อืม
อันนี้น้องช้างแห่งเป็นสัตว์ที่สูงกูประหลาดก็เลยบ่ความคิดคุยกับหลวงปู่ว่าลูกหลานนี่จะขอมาทำเป็นสิริมงคลให้ชีวิตติดไปที่เหนือที่เหนือไปมันรักษาหลายอย่างก็เลยคิดว่าถ้าน้องช้างอย่างเดียวก็คือสิบ่ปานใดคุยกับหลวงปู่เกี่ยวว่าไปได้หนังช้างมาไปได้งาช้างมาลูกจะมาลดผสมต่อ
อืม
ให้เพิ่มพุทธคุณขึ้นอีกเป็นสั้นเป็นสั้นเป็นนั่นก็เลยให้ญาติโยมไปลองใส่เบิงอันนี้เกิดคุณอีหลี
ครับผม ครับ
มีพุทธคุณมีโตมีอิทธิฤทธิ์มีอำนาจสามารถบ่แม่นอวดอิทธิฤทธิ์สามารถไปหาผู้ใดก็ขึ้นว่ากิจการดีขึ้นก็เลยได้มาเฮ็ดวัตถุตัวนี้ขึ้นมา
ครับผม
บาดนี้ในวัตถุแล้วมีน้องช้างมีหนังช้างมีงาช้างแล้วเพิ่นว่าทั้งเมืองลาวเพิ่นว่าให้เอาฝากบักตูมต้นตูมกินน้ำบักตูมกินเนื้อเฮานี่ฝากตูมคือตูมฟูมก็เลยเอาฝากตูมมาเอามาผสมแต่ว่าออกสีเขียวนำ
ฝาก ครับ อืม ครับ
นี่คือฝากตูม
อ๋อฝากตูม
บานพ่อตาปุ่นบ่เอาเพิ่นว่าเอาอีกฝากย่อต้นย่อคือบุกบ้านบุกเฮือนตัวต้นย่อเอาขึ้นคือย่อนั่นฝากย่อเอามาใส่ลงในหนวดบ่พอแล้วเอาฝากคูนพูนบาดต้นคูนต้องเอากับฝ้าผ่าก็ไปได้ยุงเรียนนี่มานี่คือใบคูนนี่มันใบคูน
อืม โอ้ว่าสิถามอยู่ครับมันว่า <laughs> เป็นพระพุทธเป็นอีหยังครับผม
พระศิวลี
พระศิวลี
องค์มหาราบองค์เมตตามหาราบ
อื
นี่เป็น
ม
นี่แล้วมาอยู่ในร่วมของน้องช้างหมด
ครับ
เป็นมวลสารไม้งิ้วดำมีตำนานมากันผีกันสางกับพระโลกในน้องช้างคือไม้งิ้วดำเสียมาเห็ด
ครับ อืม
จะมาร่วมเป็นสุดยอดของน้องช้าง
ครับ
คือปลุกเสกของพุทธเบิดตำราอยู่ในเจ็ดตำนานเบิดปลุกเสกเชื่อสิไร108จบปลุกมาเท่าไหร่เชื่อในครูบาอาจารย์เพิ่นอธิษฐานจิตให้คืออย่างที่ผู้ปลุกเสกผู้เริ่มแรกนี่คือปู่ศรีอนุตตโรอายุณวันนี้102 ปีอยู่บ้านคำคาสว่างวีระวงศ์นี่ผู้ปลุกเสกให้รุ่นแรกถ่ายไป สอง ปู่รอด วัดกุดคูน ปู่รอดธรรมาทิโน นั่นเป็นผู้ปลุกเสกผู้ที่สอง
ครับ
สาม ปู่เปลี่ยน เปลี่ยนชีวิต เปลี่ยนความยากจนให้คนมั่งมี ยุคจริงสว่างคือกัน บรรทัดที่ดูครับ
ครับ
นี่ปู่เปลี่ยน สายนี่จะเป็นสายของปู่วิโรจน์ วิโรจน์ รัตนบล คือปู่รอด ทงศรีเมือง นี่มันบวกสายได้บาดนี้
ครับ
เพิ่นมาจากไสไสบาดเด้อ ญาติโยมเอ้ย ปู่รอดมาจากไส ปู่รอดเป็นศิษย์สมเด็จปู่รุ่น สมเด็จรุ่น สมเด็จรุ่นเป็นลูกศิษย์ไผ ของพ่อใหญ่ขี้หอม คือราชครูปูนสำเร็จ นั่นแหละคือเรื่องความเป็นมา